มืด เป็นฟ้าปิด สวัสดีทุกคนนะคะ ตั้งไปพี่น้อง ขอบคุณทุกคน ขอบคุณเทวดาที่แวะเวียนมา หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ ขอบคุณที่แวะมาเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนมา ขอบคุณหลายๆ จ้า Hello my friend. Morning, good morning. Welcome to แม่โบต้า โบต้า Welcome to home แม่โบต้า ไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์นี่แหละ ได้แค่นี้ ไลฟ์ ไลฟ์ Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ บรรยากาศตอนเช้ารอฝนมา เอ้ย รอฝนมาวันนะ เขาบอกว่าฝนจะมา ก็ในหัวก็มีแต่ฝน มาเช้าเหมือนมาช้า มาช้าแต่มานะ สวัสดีค่ะ 98 ล้านดวงตา ค่ะ Hello, good morning สวัสดี สวัสดีทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดี 120 ล้านดวงตาจ้า สวัสดีทุกคนที่แวะมา เอาใส่ไว้ในหั้นเลย สิไปห่อหมากอันนั้นนี่นั่น สิไปห่อบักขามแปร เอาไปแล้วลืมเอาลงเมื่อวาน Morning ค่ะ สวัสดีทุกดวงตาที่แวะมา ขอบคุณหลายๆ เด้อ มารอพระอาทิตย์ขึ้นที่หน้าบ้าน หน้าบ้านไม่ใช่หน้าบ้านหลังบ้าน หลังบ้านเราอยู่ทางทิศตะวันออกหน้าบ้านอยู่รอทิศตะวันตก ขอบคุณนะคะ สวัสดีเด้อ ฮัลโหล ฮัลโหล welcome เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆ ต้องพูดไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าปล่อยถิ่มไว้ซื่อๆจะบ่ขึ้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวจะพาไปหดผัก ต้องเว้าตลอดเวลามันก็ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ได้ยามใดก็แล่นหัวซักหัวขวม แล่นหัวซักหัวขวมมา Thank you my friend. Hello my friend. Thank you, thank you very much. พี่คนนั้นบอก Thank you very much. <laughs> ขอบคุณค่ะ Thank